สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๋ยพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศบ้านสวนเกษตรสไตล์วิศวะนะคะ ภายในตัวบ้านเป็นบ้านไม้นะคะ ใต้ถุนสูง บรรยากาศข้างบนก็จะเห็นวิวด้านนอกเป็นแบบนี้เลยค่ะ เห็นเขียวๆชอุ่มชอุ่ม
ภายใน
ที่ดินนะคะก็จะมีแปลงผักมีเล้าไก่ มีระเบียงไม้ริมน้ำมองวิวบ้านจากด้านบนนะคะ
เมื่อเรามอง
ก็จะเห็นวิวประมาณนี้เลยค่ะ
มองแล้วสบายตาและสบายใจเลยค่ะ
เมื่อเรามองวิวจากภายในบ้านก็เห็นวิวสวยๆแบบนี้นอนเล่นเพลินๆได้เลยนะคะ หน้าต่างบานเฟียมเป็นบานใหญ่ทำให้เห็นวิวทิวทัศน์ด้านนอก เห็นบ่อบัวแบบนี้มองแล้วก็เพลินตาจริงๆเลยค่ะ ในบ่อนี้มีบัวผันบัวเผื่อนบัวหลวง ออกดอกให้เราได้ชมทั้งปีเลยนะคะ บรรยากาศก็จะเงียบสงบสไตล์บ้านสวนจริงๆเลยค่ะ นี่คือด้านหลังของบ้านที่ปุ๋ยขึ้นไปตั้งแต่ต้นคลิปค่ะ ขอขอบคุณเจ้าของโครงการนะคะ พี่จุนบ้านสวนเกษตรสไตล์วิศวะนะคะ แล้วก็ขอบคุณทางโค้ชค่ะ ที่พาเรามาชมโครงการดีๆแบบนี้ค่ะ ก็เลยอัดคลิปให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศบ้านสวนค่ะ เผื่อเราได้มีโอกาสทำบ้าง เพื่อนๆจะได้มาจองกันนะคะ ปุ๋ยคริสตัลโฮมสวัสดีค่ะ